อ่าเจ้าดีครับพี่น้องเมื่อชีก็ได้ดังเด็ดฮะ ตำเบาปังไปหาเด็ดผักตำผักคลองตำห้วยนะครับ เป็นผักที่ไม่รู้ว่าพี่น้องเขารู้จักเปล่าเป็นผักเขาเรียกว่าผักตำลายอะไรอย่างนี้นะครับเขาไปต้มแล้วก็ยำกินก็เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะเป็นผักอะไรก็ไม่รู้ อ้าวผักมีหรือเปล่า แต่ทุกปีได้มี
เนี่ย
เออกำดูดู นั่นแหละ ใช่ไหม
อืมจะพูดหน้าไปขึ้น
เออนั่นแหละผักมัน อ่ะเก็บเลย
จะที่ที่ไหนนะ
เออเออห้าก็ต้องตัวนั่นแหละห้าเอาที่อ่อนๆอ่ะ นี่นะครับผักแบบนี้ อ่าน้องเนินนี่เยอะแยะ
พังก็จริง
ลงน้ำก็แล้วผักตำลาย พี่น้องเขาเรียกผักอะไรนะครับแบบนี้ดู ยอดมันคล้ายๆกับขึ้นทรายหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่ขึ้นทรายนะครับ
จะคือใคร
ก็มันก็ถ่าย กันนะ อืมผักตำได้แบบนี้ ปอเอาให้หมดนะ ว่ายัดไส้บัดขา อืม มาก็มาเดี๋ยวไปเก็บผักในสวนว่างเดี๋ยวไปใส่รวมกันอะไรอย่างมันจะถึงอร่อยนะครับ อยู่นั่นน่ะอยู่นู่น อืมนี่ครับพี่น้องที่นี่ก็เลยผักแล้วนะครับมาเรากลับบ้านกันนะ นะครับ ผมตู้กับกันมาตอนยิบมา เอาเลยตั้งไปก็รับเปลี่ยนบัก ก็ แล้วก็ คนใบทำ รั่วนะครับรั้วต้นไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวโบมากิน เดี๋ยวโบจะมากินหน่อไม้อะไรอย่างนี้นะครับเนาะคนไหวแบบเป็นลูกของ ของลุงนะครับ เห็นป่ะ กินข้าวยัง คนไหวเนาะที่บ้านมนเขาได้คนอ่านนะฮะเป็นลูก ลูกของลุงนะฮะพี่ชายของแม่เราเนาะ ที่มนก็จะไปเก็บผักในบ้าน อ่าเก็บผักในบ้านมนนิดหน่อยแล้วก็ จะไปผสมกันนะครับแล้วก็เอาไปแกงก็ได้หรือว่าเอาไปยำกินก็เลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทำลูกนะฮะ เก่งนะครับคนไหวอ่ะ ดู อือกูโบเข้าเวลาหนอกมาวัวมันชอบกินไง หน่อไม้ไผ่ยักษ์อ่ะ มันจะเป็นแบบนั้นนะหน่อหน่อกำลังออกมาครับ ปังไปถึงนู่นเลย นะครับต้นไม้ไผ่ ไม้ไผ่ยักษ์ สูงมากเลยครับดู หน่อมันก็อร่อย แต่ว่าต้องต้มก่อนกินสดๆไม่ได้นะครับหน่อไม้แบบเนี้ย เดี๋ยวฮอดแม่กับพ่ออ๋อเขาวันทั้งวันเบาปังเขาวัน ที่แม่กับพ่อเขา แต่งงานกันอยู่ด้วยกันนะครับตอนนี้ นี่ครับบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้าน แม่บ่าวปังเขานะครับ แล้วพ่อเลี้ยงของมนมาแต่งงานด้วย แต่มนก็ต้องเรียกเมย์ด้วยเนาะ แล้วที่นี่จะ เก็บมะเขือในสวนมนแล้วก็
สองนะ
พักเนี่ยอืม เก็บไป
ในยอดนั่งที่ฉันไม่เอาเลยได้
มะเขือเนี่ยเก็บมะเขือก่อน เอาปักปักต้นคืนได้หรือ
มึงเบียงอ่อนนะ
มะเขือเนี่ยมะเขือวันวนอืม นี่ร่างตายทางนี้ เอาไว้เอามาพิษมาพูดก็ได้มาพิษเหลืองๆอ่ะ
มึงเบียงอ่อนให้นั่น
มีทางต้องเติมในเมียงอะไรลูกเนาะ มะเขือ นี่ครับผักในสวนวันมนนะฮะ ยังเหรอ
ก่อน ทุกไม่
เด็ดไม่หนาทั้งนั้นเข้มเลย อืม พังน้อยพักหยดบบน่ะ โอ้ถั่วลิสงงามงามครับพี่น้อง มันไถสวนผักมันมันแล้วมันก็จะเก็บ อืมพี่อ่ะ มะเขือ เมื่ออยู่ตั้งตั้งห้องมะเขือนี่หรอ เอาตั้งห้องพักตั้งห้องพักกันเมื่อก็ได้ปะปุ่งไปหน้ามั่งไหน อืม ส่วนผักว่านมน เก็บเลย มันก็ยักยาวหน่อยก็เลยนะ อืมเชิงปืนก็ยังมีอยู่นะคะพี่น้อง แล้วก็ก็เก็บยอดบวบเหลี่ยมทั้งนั้นทั้งอิดฮะ ยอดฟักทองก็มี อืมเก็บหมดก็เลยผมจ้างก็ นี่ก็จะเป็นยอดน้ำเต้าของมนค่ะ นะครับ ยอดน้ำเต้า แถวข้างล่างนั่นก็จะเป็นหน่อไม้ ฮะพวกหน่อไม้ก็กินไม่หยุดไม่หย่อนออกเยอะมากเลยครับเห็นปะ อ๋ออยู่ในสวนมนน่ะ มะเขือกำลังออกครับ มะเขือสีม่วงก็มีมะเขืออะไรก็มีตรงนั้นก็จะเป็น ต้นพริกค่ะ เดี๋ยวมันก็ร้อยคุยแบบนี้ เอาพวกเตาอิน ต้องเหนือเดี๋ยวจะเอาพวกเตาน่ะ มาไถ่คอกหมูของมนอีกครับ โอ้โหเขากินจนหมดเลย นี่ เยอะเยอะเยอะ นี่ครับกินโชว์เลย ถั่วกินได้เลยครับไม่ฉีดยา อืม กินได้เลย เนี่ยไอ้บางถั่วแขกน้องแม่เอา เอาเลยเก็บไว้ใส่พักน้อยนะครับเออ พวกไก่ไม่น่าได้ชื่อเลยอันนั้นถั่วนั่นนะ เออนี่เก็บถั่วแขกอย่างเดียว จะใส่รวมกันตั้งผักเมื่อกี้นะแกงด้วยกันนะครับ ข้างในก็มีเนี่ย เยอะแยะถั่วแขก แล้วก็ถั่วผักยาวน่าจะไปตำใส่ใบมังลักใส่ถั่วเน่าก็อร่อยนะครับ
อย่าแม่
อืมเดี๋ยวไปเอาเยอะก็คือมันก็เอาเห็ดอ้วน
โอ้ยให้อ่อน
แล้วก็พินข้าวโพดค่ะข้าวโพดข้าวเหนียว ต้นข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้กินนะครับยังไม่แกะ เลยเก็บผักน้อยอีกนิดนึงนะครับอย่างนั้นนี่อย่างนั้นหน่อยนะครับแกงผักอ้อยๆแย่ๆสุดยอดครับอืมเนี่ย
มันน้ำตาทุกหนามนั่น
เอาซ่องมาผ่านในเราปะปงทาง น้ำต้มนี่อ่ะ
กันนี่เนาะ นั่นด้วยนะ เก็บอังเดี๋ยวเก่งดู
หืม
พักน้อยเจ๊ พักเตา เก็บอันนี้นี่เดี๋ยวเด้งดูนะ
อืม อืม กินไม่อดไม่อยากเลยครับผักผัก แกงยอดอ่อนๆนี่อร่อยมาก ไม่คมครับ ใบเลื่อมใบล่ามก็เอาพอง เออเก็บเอากุนมาทั้งมันก็ปอกกินแล้วอ่ะ โอเคนะครับพี่น้องม้วนชีวิตคนไตต่างแดนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหา หาผักกับเปล่าปังเขานะครับเนาะ นี่ฮะ โอเคนะครับ บรรยากาศตอนเย็นวันม่วนนะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามครับอ่ะ
ขอบคุณครับ
อืม